มันก็ต้องขยับ
ถ่ายแล้วเลื่อนไป
ต้องขยับทั้งหมดเลย
ยื่นเลยครับยื่นเลยครับ ถ่ายแล้วเดี๋ยวเลื่อนไปทางนู้นใช่แล้ว
รับเอกสาร
ใช่แล้ว
บสิทธิชุมชนในการจัดการที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ ในรูปแบบโฉนดชุมชน และร่างพรบธนาคารที่ดิน และคัดค้านร่างพรบป่าชุมชน ที่บิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนที่ทำการเกษตรที่ดินจึงเป็นปัจจัยสำคัญและเป็นรากฐานเบื้องต้นของการผลิตทางการเกษตรพรบสิทธิชุมชนในการจัดการภายในประเทศได้รับความพึงพอใจหรือว่าเจตนารมณ์ของชาวบ้านที่ได้ติดตามกันมาหวังว่าทางสปช.วันนี้จะทำประโยชน์ต่อสังคม ครับ